ท่าสวยๆดิเฮ้ย
ไม่สวยตรงไหนเนี่ยกับลิง
หนึ่งสอง
เก่งหมดแล้ว นี่นะ
5 โลไปดีกว่า
จากนี้5 โล
เดิน
อ๋อกิโลระยะทาง
อ๋อแบกของนี่ประมาณกี่โลครับ
20 กิโล
อันนี้ประมาณ20 กิโลนะไปโอเคงั้นเดินทางกันเลยนะครับ ตอนนี้ 11:30 น.เราเดินทางออกจากหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ออกจากหมู่บ้านนะ
วิวมันต้องสวยมากสาธุ นั่นไงลงมา
เหนื่อยไหมล่ะเหนื่อย
พรุ่งนี้จะเอาแรงไป วิ่งขึ้นดอย30,000ไม่ทันละ ทำคนเดียว
อยากกินเป๊ปซี่แล้วอ่ะ
ไปต่อ
สวยสวย ได้เลย จมครับ
เฮ้ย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 ผ่านได้เฮ้ยเฮ้ย
เละมากครับ
เฮ้ย
เละมาก
จ้องครับจ้องทางครับอย่าเพิ่งจ้องกล้องครับ
เละมากแล้วก็ลื่น
เละมากแล้วลื่น
ซึ่ง มันก็เกิดคำถามว่า
ว่า
ทำไม
ทำไม
ไม่ไปเซ็นทรัล
ไม่ไปเซ็นทรัล
เพราะว่าเซ็นทรัลไม่มีอย่างนี้
นี่
เซ็นทรัลไม่มีอย่างนี้
อย่าเซอย่าเซอย่าเซ กระเพราก็หนัก
ถึงกับเซ
ถึงกับเซ เซอีกแล้วพี่เมาเพชรอะไรครับเนี่ย
เพชรไม่กระดิกอะ
เพชรไม่กระดิกเอ๊ะเพราะอะไรนะ
ติด
อ๋อ no คน ใหญ่ต้องดูแลด้วยนะครับเนี่ยเอาโพมาให้เขาถูกกระลากชักจูงด้วย ทิ้งเขาไม่ได้นะ
ใหญ่บอกเอาตัวรอด
เอาตัวรอดก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาน้ำทิ้งราด มันหนีไม่พ้นหรอก หนีไม่พ้นเพราะสภาพเป็นอย่างนี้ครับผม คือปกติก็ชอบเล่นน้ำที่บ้านกันอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือว่าไงเอ่ย หรือว่าที่นี่ชอบเป็นพิเศษ
บ้านหนูมันลุยเหรอ
อ๋อ แสดงว่าต้องมีคนโดนป้ายยาแล้วก็หลอกมาแน่นอน <laughs> น้ำตกสวยน้ำตกสวยใช่ไหมครับพี่ แต่ระหว่างทางนี้ไม่เห็นแน่นอน
แต่ว่าในกลุ่มนี้ต้องมีใครป้ายยาใครแน่นอน
<laughs> เป็นไงพี่น้ำโอเคนะ
ครับ
สุดยอด ยังไม่จบ ล้างเสร็จถอดซิปไป ยาวๆอ่ะเราอ่ะครึ่งชั่วโมงอยู่เนี่ย ทีวิ่งเทลละรีบจังไม่ล้างไม่เลิกอ่ะ ทีตอนนี้เราทำล้างใหญ่เชียว ครับ อันนี้เขาจะหลอกเราไหมในป้ายนี่
ไม่หลอกอ่ะ
จริงปะ
จริง
ไม่หลอกแน่นอน
ถ้าหลอกมันก็ยาว ไม่ถึง800แล้วน่าจะประมาณ400แล้ว
ไหน แต่ขึ้นโหด
นั่นไง ถึงแล้วที่พัก มีเต็นท์กลางเยอะแยะ ที่หลับที่นอนสะดวกสบาย เขาทำที่พักที่เต็นท์ไว้กว้างเราจะหากันไม่เจอเพราะฉะนั้นตอนเดินขึ้นมาต้องเดินใกล้ๆกันนะไม่งั้นจะเดินหากันยากมากเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณ แต่ตอนนี้ผมมาถึงแล้วล่ะ อ๋อนี่ไง <laughs> อันนี้น้ำตกปิตุ๊โกรนะครับเรามาถึงแล้วใช้เวลาไป1 ชั่วโมง55 56 นาที ระยะทางก็ 4.58 กิโลเมตรมาถึงแล้ว จุดน้ำตกนะครับแต่ว่าเราต้องการไปที่นู่นนะ 30,000 นะครับ เดี๋ยวไปต่อครับแต่ว่าตอนนี้ต้องตั้งแคมป์ที่นี่ก่อนนะครับตรงนี้เลย
เอา นิดหน่อย
ไฟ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 
นี่มันต้องงั้น
อะไร
นี่
เราบอกแล้วว่าติดไม่ได้
ไม่มีไฟ
คือถ้าเกิดใหญ่ไม่พูดนี่
ไม่ติด
ยังไม่ติด
ไม่ติด
ต้องโดนดูถูกอย่างนี้แหละ
ถ้าเมีย
มันต้องงั้น บอกแล้วว่าอย่าหยุด
โอ้ ติดแล้ว
เห็นนะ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 
ไม่ต้องแล้วครับ
เห็นไหม
นี่ ไง
ถ้าหนูไม่ดูถูกก็ไม่ได้อะ
นี่ถ้าไม่มีพี่เมาคนตายเลยเนี่ย
ตายเลย
ตายเลย
ไม่ได้กินหรอข้าวปลาวันนี้
ไม่ได้กินข้าว
ใหญ่
บอกข้าวจะถูก
รอหุงข้าวตั้งนาน
หน้ามืดเลย
ก่อไฟไม่ติด
บอยเนี่ยเหงื่อท่วม
เย็นนี้จะได้หุงข้าวไหม
เนี่ยกำลังจะหุง
หรือว่าพี่เป้มีสำรองหรือว่า
มีหม้ออยู่มีหม้ออยู่
มีข้าวห่อให้ไหม
มี
พี่เป้หุงได้ใช่ไหม
ได้เลยครับ
อ๋อ คือดูจากลักษณะแล้วเราไม่มีใครสันทัดเท่าพี่เป้แล้ว
ได้
ผมไม่ค่อยเป็นเลย
ก่อไฟติดไม่ได้ก่อคนเดียวนะครับ5 คน
แล้วก็ มีบุรุษท่านนี้
รวมพี่เป้ด้วยถ้าพี่
รวมพี่เป้ด้วย
ช่วยไม่มีทาง
ไม่มีทางได้กินข้าวแน่นอน
ตอนนี้ฝนใกล้จะมาแล้วครับ มาเราเอาลำบากกัน ต้องคนตลอดใช่ไหม
ไม่รู้ถามพี่เป้นู่น
ปิดไว้เลยใช่ไหม
รอให้เดือด
มันสุกไม่ทัน
แล้วก็ต้องรอเดือดใหม่
พอไหมครับ
ครับโอเค
โอเค
เฮ้ย
ตามสูตรนะครับผม
มืออาชีพ
อ๋อเราต้องรินน้ำออก
ครับให้มันแห้งครับถ้าไม่งั้นนี่มันจะแฉะนะครับ
อ๋อมันจะแฉะ ฝนจะตกแล้วโมโกจู โมโกจูโมโกจูมา ตอนนี้ 4:12 นาทีแล้วนะเราต้องตื่นแล้ว โอ้หมอกแรงมาก ไปเดี๋ยวพาไปเข้าห้องน้ำ <laughs> แล้วไปเดินไปเข้าห้องน้ำกัน เอ้ยนี่แปรงฟันนี่ได้ แจ๋วเลย จุดแปรงฟัน ต้องรอน้ำหน่อยเพราะว่าตอนนี้
มา
น้ำไม่มา
เยี่ยว
<laughs> จะล้างแปรงน้ำไม่มาอันนั้นในกระบอก ในแก้ว
เอาพอได้เอาพอได้
<laughs> เอาพออยู่ได้ก่อน
เหมือนมาเข้าค่าย
ก็เตรียมตัวกัน จนพร้อมแล้วนะ ตอนนี้ ตี 5:03 นี่ friend fun run ไหนพี่เป้มายัง
โอ้ตามวัวอย่างเดียวเลย
ขึ้นไหนเข้าไหน โอ้โหไม่งั้นเดินฝั่งนู้น
ได้ครับพี่
นะครับ ชันมากครับจริงๆแล้วมันชันมาก
ไม่ เอาจริงๆผมก็ไม่เคยเจอ
สิ่งที่คุณควรมีคือไม้โพ มันจะช่วยให้คุณปักแล้วขึ้นได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ สี่มือ แล้วก็ลุยมันต่อ จับได้จับเลยครับจับได้ก่อนความปลอดภัย
ใช่ เอามือไว้จับทางดีกว่า อันตรายทางลื่นด้วย <laughs>
ถ้าระยะมันไม่ได้เนาะระยะมันธรรมชาติอะเนาะ
ใช่
ไม่ใช่ระยะมนุษย์ โอ้โห background พี่แม่งอย่าง
ฮะ
background 100 กว่าล้านอะ
มันได้
background มันได้ หาไม่ได้อะ
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยที่ขึ้นมาขนาดนี้ เอายัง ห้าสวยๆดิเฮ้ย
ไม่สวยตรงไหนเนี่ยกับลิง
หนึ่งสอง
เก่งหมดแล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้ถึงจุดสูงสุด
แสดงว่าน้องไปลุยมาเยอะมากแล้ว ไปทุกที่มาแล้ว โอ้ สันคมีไปหรือยังครับ โอ้โห สัน ไปข้างหน้าก็คือ30,000แล้วนะ เราจะถึงกันแล้ว เห็นธงชาติวิบวิบ เรามาพิชิตดอย30,000กัน จุดสูงสุดดอยมะม่วง30,000สุดยอดมากครับ ถึงแล้วตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วแล้วเราก็พร้อมที่จะกลับกันแล้วครับ ไปพร้อมกัน ต้องกลับแล้ว
มันก็ไม่มี topic นะต้องไปเอาข้าวขึ้นมากิน โอ้ แทกซะ เอวกับหลัง สะเทือนเลย
เงียบเงียบเบาๆ
เฮ้ย เร็ว ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เมาแกล้งเลย ก็ยาเปื่อยหมดแล้ว
อย่าพอเลย
เฮ้ย ไอ้มือนี่มีเหตุผลนะมือมีผลต่อคนฟังเนี่ย ย่อตาม
แล้วเสียงดังนี่มีเสียงมีส่วนไหม
กลัว ถ้านิ่งๆนะ
เสียงดังอีก
กลัวเสียงดัง
พอด้านนี้มันตัดเดี๋ยวด้านนี้มันตัดตรงลงไปทิ้งเลยไง
โอ้โห เดี๋ยว นี่เรา ไต่ระดับมาเอาน้ำเพราะว่าน้ำเราหมดมาดูตาน้ำที่นี่ที่ ไกด์เรา เขา มาตักน้ำให้เราดื่มนะครับมาดูกันอันนี้ผมจะเติมน้ำ มาดูกันเลย ช่วยกันรักษานะครับ ช่วยกันรักษาธรรมชาติของแหล่งน้ำที่นี่นะครับ
ต่อท่อไม้ไผ่มา ขนาดมา 1.5 แล้วเนี่ยยังไม่พอเลย มาเต็มมา
พอแล้ว
แบตจะหมดแล้วอ๋อไม่ใช่ ลื่นลื่นลื่น ไอ้หมี ลื่นจัด ปากนะระวังปากด้วย ระวังนะลื่นนะ เออลูกนะลูก พอนะ ล้นลงไปข้างล่างนะ